ตัวใหญ่ก็ไม่น่ากินหรอกพี่
โอ้กำลังสวย
เจ้านั้นก็ได้ตั้งหลายตัวนะให้อยู่
เอาให้ได้เด้อท่าน
เก็บเยอะ <laughs>
มันลุ้นกันครับมันลุ้นกัน
กระชังปลา
แห้งแต่ว่าปลานี่
พวกปลานี่แห้ง
ตัวก็ใหญ่แล้วมันแห้ง มึงตาย
ใช่
จาระเม็ดครับ ตัวนี้อยู่ประมาณ5ขีด5ขีดได้ปะ จึ๊บ ผลไปมากเลย
เกือบโลอยู่โลอยู่ เนี่ยนะ
อืม
โลหน่อยๆนะ
ประมาณโลนี่แหละ เอาได้แล้ว <laughs> ตัวแรกกินแมวหัดกลาง
โอ้โหติดไว้นี่บ่รุดแล้ว
ขวามือ
เอาไปเฮ็ดนั่นเด้อครับเนี่ย เอาไปผัด แล้วตั้งแต่เนื้อแล้วก็ไปลวกน้ำร้อนก่อนไหม เครื่องผัด
พัชชา
แม่น ใส่เครื่องผัดไอ้พวก พริกไทยกระชายมันนี่ไหม
อ๋อ
ผัดชาว่ะ
พัชชา
แม่นแม่น
ฮะ เอ๊ะ
ดีกว่าไปเฮ็ดอย่างอื่นอีกแนวเนี่ยผัดเลย
หนึ่งก็ได้มั้งนี่
หนึ่งก็ได้
แต่อยากให้ดีว่าผัดเนี่ย
เนื้อมันนั่นเดปลาเนี่ย
วันนั้นไปได้พ่อสมบัติเกือบ4โล เกือบ4โลผัดโอ้เขาทางเฮ็ดเนื้อ
เข้า ต้มน้ำข้าวมันออกก่อนเนาะ
ลวกข่าตะไคร้ใบมะกรูด ต้มในน้ำเดือดแล้วก็ หั่นเนื้อเป็นชิ้นเป็นชิ้นแล้วลวกมา
ให้มันแข็งเหรอ
แม่นให้มันดับกลิ่นคาวลงหน่อย
ครับผมครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวขอคลิปหนาครับผมคลิปนี้สั้นๆเอาสั้นๆสั้นๆ บ่อตกปลา หาพระองค์ครับผม อยู่หม่อง เมืองโบราณครับผม เดี๋ยวพอคลิปหน้าครับผม